สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้า วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆจะมาแนะนำ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องสัญญาณรบกวน สัญญาณรบกวนมีผลกับความเร็วของเรายังไงนะครับ มาดูกัน เริ่มต้นเลยนะครับ ผมจะใช้แอปตัวหนึ่งนะครับ เพื่อช่วยในการอธิบายนะครับ เพื่อนๆมาที่ Play Store นะครับ ด้านบนมีคำว่าค้นหา เพื่อนๆพิมพ์คำว่า net net monster monster net monster นะครับ โอเค แอป A P P โอเค net monster app นะครับ เสร็จแล้วก็ค้นหา แอปที่เราจะใช้ก็คือ net monster นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปอ่านรายละเอียดนะครับ ในตัวรายละเอียดเนี่ยจะมีเคล็ดลับ และก็มีรายละเอียดบางส่วนที่จะทำให้เราเสริมความเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ หลักๆแล้วนะครับ หลักๆแล้ว ตัวเดี๋ยวมานี่ก่อน คือนี่เป็นหน้าหลักนะครับของตัว Net Monster นะครับ ด้านล่างนะครับจะมี 3 ขีดเพื่อนๆแต่ พอแต่ 3 ขีดปุ๊บ มันจะมีหัวข้อที่เรียกว่า Log นะครับ Light Graph Map นะครับ Database Setting ไล่ลงมาเลยนะครับ หลักๆเลยเนี่ยเราจะอยู่ในตัวที่เรียกว่า Light นะครับ Light เดี๋ยวมาดู Log ก่อน Log ก็เป็นบันทึกนะครับ บันทึกการเชื่อมต่อนะครับของทางมือถือของเรานะครับ นี่จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับที่มีอยู่ ซึ่งมันจะมีประโยชน์ในลักษณะที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเราเองเนี่ยได้เชื่อมสัญญาณนะครับกับความถี่ตัวไหนบ้างนะครับ เช่นถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเสาสัญญาณนะครับ ความจริงอาจจะไม่ใช่โดยตรง โดยปกติจะใช้คำว่าเซลล์นะครับ แต่ผมจะใช้คำว่า เสานะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นช่วงความถี่ เช่นตัว B3 นะครับ หรือ B41 พวกนี้เป็นช่วงความถี่ที่ใช้ในการสื่อสารนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ นี่เป็นส่วนที่เราเรียกว่าล็อกนะครับ ส่วนไลท์เนี่ยเป็นตัวหลักที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยตัวที่เรียกว่า SNR นะครับ เป็นค่าที่วัดสัญญาณที่ได้รับต่อสัญญาณรบกวนนะครับ วันนี้ประเด็นหลักๆ เราจะคุยกันเรื่องสัญญาณรบกวนนะครับ วิธีดูนะครับ เราจะดูยังไง เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อนนะครับ ในส่วนของกราฟนะครับ ในกราฟนะครับก็ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า SNR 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 เนี่ยจะเป็นตัวที่เราจะคุยกัน เป็นค่าที่วัดสัญญาณที่ได้รับต่อสัญญาณรบกวนนะครับเดี๋ยวแตะไปดูนิดนึง ตัวนี้เป็นตัวย่อก็คือ signal to noise ratio นะครับ ค่านี้ต้องอยู่ในช่วง 10 ถึง 15 dB นะครับ ถือว่าปานกลาง ถ้าสูงกว่า 15 ถือว่าดี อันนี้เป็นเรื่องของกราฟนะครับ ด้านขวาเพื่อนๆเห็นตัวเลขอย่างเลข 8 นะครับ เลข 5 อย่างเงี้ย ถือว่าไม่ดีนะครับ คือมีสัญญาณรบกวนมากนะครับหลังจากกราฟมาดูแมปนะครับ แมปก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อย่างของผมเนี่ยเพื่อนๆจะเห็น 4G ผมเซตไว้ที่ 4G นะครับ เพราะว่าปัญหาจริงๆมันจะอยู่ที่ 4G นะครับ ถ้า 5G เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มีปัญหาแค่ว่าบางพื้นที่นะครับ เสาหรือสัญญาณอาจจะน้อยไปนะครับ จริงๆก็ใกล้เคียงครับ 4G 3G 5G ปัญหาก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมเซตไว้ที่ 4G เพราะ 4G มันเสถียรนะครับ และเราชินกับ 4G มากกว่า 5G นะครับ เสร็จแล้วปั๊บ Database นะครับ Database เนี่ยมีประโยชน์ยังไง คือเพื่อนๆจะเห็นคำว่าดาวน์โหลดนะครับ คือตัวนี้ สำหรับตอนนี้มันยังใช้ไม่ได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันติดขัดอะไรนะครับ แต่เข้าใจว่าเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ ด้านล่างมีคำว่า add นะครับ แตะไป พอแตะปุ๊บ มันก็จะ ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด รายละเอียดต่างๆ ซึ่ง ประเด็นก็คือว่าตอนนี้มันยังไม่มีประเทศไทยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องไปเสีย option คือ Pro นะครับ คือเสียเงินถึงจะได้ ดาวน์โหลดเซลล์ต่างๆนะครับ มาดู ซึ่งก็ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะวันนี้ผมจะ คุยเน้นไปเรื่องของ สัญญาณรบกวนเป็นหลักนะครับ โอเค เอาเป็นว่ารู้กันนะครับ ต่อไปไม่แน่เขาอาจจะ อนุญาตนะครับ ถัดมานะครับ เมื่อกี้คือ Database ล่างสุดคือ Setting Setting เนี่ยตัวที่น่าสนใจเนี่ย น่าจะเป็นตัว Monitoring นะครับ Monitoring ล่างสุดก็คือ Band in Cell Location นะครับ คือ Band in Cell Location เนี่ย อย่าง ถ้าเป็น Band Number เนี่ยมันจะเป็น B 2 B 20 B 28 ว่ากันไปนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเรื่องของช่วงความถี่ แต่ว่าด้านล่างเนี่ย คือถ้าเราไปแตะเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าไอ้ B 20เนี่ย มันคือความถี่ 800 นะครับ ซึ่งก็ เป็นตัวที่เราจะ ช่วยในการดูของเรา แต่ผม เลือกที่ใช้ band number เพราะว่าเนื่องจากว่า มันสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้มากกว่านะครับ โอเค อันนี้พอ ทราบ คร่าวๆนะครับ ลัดๆ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณ 6 หัวข้อนะครับ แต่วันนี้ตัวที่เราจะใช้จริงคือตัว light นะครับ ตัว light ตัว light นี่เป็นตัวที่วันนี้ผมจะคุยนะครับ เพื่อนๆดูด้านขวามือนะครับ เมื่อวานนี้ ผมได้คุยเรื่อง ความเข้ม ของสัญญาณที่ได้รับ คือทั่วไปที่เราจะดูก็คือ RSRP นะครับ ตอนนี้คือลบ93 dBm นะครับ แล้วก็ ตัว RSRQ นะครับ RSRQ ตัวนี้ใช้ในการวัดคุณภาพของสัญญาณนะครับ ตัวบนนะครับ ใช้ในการวัดความเข้มของสัญญาณที่ได้รับที่เราดูเป็นปกติ ส่วน RSRQ เนี่ยก็เป็น ใช้ในการวัดคุณภาพของสัญญาณนะครับ ซึ่ง RSRQ เมื่อวานได้คุยกันไปนะครับ ว่าถ้าอยู่ในช่วง-1ถึง-10ถือว่าดีนะครับ-1ถึง-10ถือว่าดี ตอนนี้-12ถือว่า ก็ด้อยไปนิดนึงนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ย RSRP เนี่ยถ้าจะให้ดีต้องอยู่ในช่วง-50ถึง-80นะครับ-50ถึง-80ถึงว่าดี อันนี้ถือว่า ก็ด้อยไปหน่อยนะครับ93นี่ด้อยไปเยอะเลยนะครับ ตัวที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ SNR นะครับ ก็คือตัว Signal Noise Ratio นะครับ เป็นค่าที่ใช้วัดสัญญาณที่ได้รับต่อ สัญญาณรบกวนนะครับ ตัวนี้ ต้องอยู่ในช่วง 10 ถึง 15 dB นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ ปานกลางนะครับ 10 ถึง 15 dB ถือว่าปานกลาง ถ้ามากกว่า 15 แสดงว่าโอเคสูงนะครับ มีคุณภาพการสื่อสารที่ดีและเสถียรนะครับ จริงๆแล้ว คือการรบกวนเนี่ย มันอาจจะเกิดจาก 1. เกิดจากสัญญาณของเซลล์อื่นในระบบเครือข่าย ที่อาจส่งผลกระทบต่อสัญญาณที่เราใช้อยู่นะครับ นี่คือ ประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่2 อาจเกิดจาก แหล่งต่างๆ เช่น เสียงรบกวนจากการแชท เสียงรบกวนจากสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งเนี่ย มีข้อสงสัยว่าทำไม ตัว ความเข้ม RSRP ดีนะครับ หรือ RSRQ โอเค แต่สัญญาณและความเร็วของเราเนี่ยกลับไม่ค่อยดีนะครับ จริงๆแล้วมันมี ตัวอื่นเข้ามาก็คือสัญญาณรบกวนนะครับ คือเป็นส่วนที่เราต้องดูว่า SNR เป็นไงบ้าง อย่างตอนนี้ SNR คือ 2 ถือว่า ไม่โอเคนะครับ ต้องอยู่ระหว่าง 10 ถึง 15 เอาง่ายๆเกิน 10 ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็จะได้ ข้อสังเกตเพิ่มมาอีกหนึ่งข้อนะครับ ก็คือสัญญาณรบกวน ในหน้านี้ นะครับ ด้านล่างนะครับ 3 จุด คือการตั้งค่า ปุ๊บ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า Phone Info นะครับ Phone Info นะครับ เราแตะไปปุ๊บ แตะไปปุ๊บ มันก็จะเข้าไปในหัวข้อ Phone Info นะครับ ก็คือตัวที่เราสามารถที่จะเซต หรือล็อก 4G และ 5G ได้นะครับ ในกรณีที่มีปัญหาเนี่ย เราต้องล็อกไว้ก่อน 4G 5G ส่วน สัญญาณช่วงต่างๆเนี่ย ค่อยไปล็อกทีหลัง อย่างต่ำต้องล็อกให้ได้ 4G กับ 5G ก่อน วิธีการก็ เพื่อนๆดูคำว่า Phone 1 นะครับ ด้านหลังมีสามเหลี่ยมเพื่อนๆแตะไป มันจะขึ้นมาว่า Phone 1 Phone 0 กับ Phone 1 คือถ้าเพื่อนๆมีซิมหนึ่งเนี่ย มันจะอยู่อันใดอันหนึ่งนะครับ เพื่อนๆต้องดูว่ามันอยู่ซิมไหนนะครับ อย่างของผมเนี่ยน่าจะเป็นตัว0เนี่ยโอเค คือดูรายละเอียดก็จะรู้นะครับ เพราะว่า ถ้ามันไม่มีซิมมันจะไม่มีรายละเอียดนะครับ วิธีการเซตนี่เพื่อนๆคงพอทราบนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรก เพื่อนๆดู Set Prefer Network Type นะครับ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปเซตอะไรนะครับ เพื่อนๆต้องมา Run Ping Test นะครับ แตะเลยนะครับ โอเค เสร็จปั๊บ Cell Info Refresh Rate นะครับ แตะ Immediate นะครับ โอเค เสร็จปั๊บ ด้านล่างมันจะมีคำว่า อัปเดตกับ Refresh เพื่อนๆแตะ Refresh นะครับ พอแตะ Refresh เสร็จปุ๊บ แตะ Refresh เสร็จปุ๊บ แล้วก็ค่อยแตะอัปเดตนะครับ โอเคเรียบร้อย หลังจากนั้นมาดูหัวข้อ Set Prefer Network Type นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องแตะ 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก เราไปเลือก ที่มันมีLTE เนี่ยมันคือ 4G นะครับ ตัว CD EV WC พวกนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็น 3G นะครับ มี C นำหน้า มี E นำหน้า มี W ส่วน G เนี่ย GSM คือ 2G ผมจะแตะตัวนี้ก่อนนะครับ ข้างหลังมีคำว่า PRL นะครับ แตะปุ๊บ แตะปุ๊บ เราก็แตะอีกทีหนึ่งแล้วเลือก LTE นะครับก็คือ 4G แต่ว่า ถ้าจะเลือก 5G ก็ วิธีการเหมือนกันนะครับแต่ต้องไปเลือกตัวที่เป็น NR นะครับ ตัว NR นี่คือ 5G นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอา 4G ก่อนก็แล้วกันแต่ LTE only เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผม fix 4G แล้วนะครับ คือเรื่องความเร็วเนี่ยเพื่อนๆต้อง fix 4G กับ 5G ไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนใช้คำว่าล็อกดีกว่านะครับ เรียบร้อย ปั๊บกลับมา คือในหน้านี้มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจเยอะ นะครับ โอเค เพื่อนๆจะเห็น สัญญาณ ข้างเคียงนะครับอย่างด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับส่วนที่เราใช้ตอนนี้เนี่ย มันคือ B8 นะครับ B8 ผมใช้อยู่ B8 เนี่ยข้างล่างจะขึ้นมาแล้ว B3 B3 ขออภัยดูผิดไปนิดนึงตัวมันเล็ก ด้านล่างก็จะเป็นเซลล์ข้างเคียงต่างๆมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถ้าเรานั่งสังเกตจริงๆเนี่ยเราก็จะได้รายละเอียดมากขึ้นแต่ตอนนี้ผมไป fix ไว้ 4G ก็อาจจะทำให้เสามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ช่วงความถี่ก็มีการเปลี่ยนแปลง เพื่อนๆดู B3 นะครับตามลูกศรเลย เพื่อนๆแตะ นะครับ พอแตะปุ๊บ เพื่อนๆจะเห็นเลยสีน้ำเงินนี่คือจุดที่ผมอยู่นะครับ ไอ้วงเขียวๆเนี่ยก็คือเป็นสัญญาณนะครับ เป็นสัญญาณ คือ หน้านี้มันมีประโยชน์ตรงที่ว่า เพื่อนๆสามารถที่จะย้าย ไปดูว่า เซลล์เดียวกันกับเราเนี่ย สมมุติว่าเราใช้เซลล์ นะครับ เซลล์เบอร์1นะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้เราใช้ตัวที่เรียกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ159453นะครับตอนนี้เราใช้ตัวที่เรียกว่า159453ถ้าอยู่ในบริเวณอื่น คลื่นสัญญาณจะเป็นยังไงเราสามารถที่จะดูได้ จากกราฟตัวนี้นะครับ สมมุติ นี่คือผมอยู่ตรงจุดสีน้ำเงินนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะย้ายนะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะมีรายละเอียดไว้ว่า ซอยหมู่บ้านอมรนิเวศนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะย้ายไปจุดอื่นไปดูว่าจุดอื่นเนี่ย มันมีสัญญาณเป็นไงบ้างเพื่อนๆก็แตะ นะครับ แตะราคาไว้ มันจะย้ายขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปที่ เลขที่4ถนนมหิดลตำบลสุเทพนะครับคือจะย้ายไปแล้วนะครับนี่ย้ายไปอยู่ด้านบน ถ้าจะเพื่อนๆอยากจะให้มันย้ายไปด้านอื่นเพื่อนๆก็เลือกแล้วก็แตะดู คือสามารถที่จะแตะได้ทุกพื้นที่ในจังหวัดของเพื่อนๆนะครับหรือบริเวณใกล้เคียงได้ทั้งหมด ตอนนี้ผมแตะ ราคานะครับขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้วนะครับสีน้ำเงินอยู่นี่ไอ้นั่นอยู่ เสาสัญญาณบริเวณอื่นอยู่ด้านนู้น คือ วิธีการเนี่ย วิธีการคืออันดับแรกเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอกลับไปก่อน อันดับแรก ผมจะ แคปหน้าจอนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะดูรายละเอียดของ สัญญาณต่างๆนะครับว่าเป็นไงบ้าง ถ่ายหน้าจอไว้ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บเพื่อนๆแตะ แตะปุ๊บ สมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่าพื้นที่อื่นนะครับ มีสัญญาณโทรศัพท์เป็นไงบ้างถ้าเทียบกับพื้นที่ที่เราอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆไปแตะจุดไหนดีเอ่ย จุดนี้ดีกว่านะครับไกลๆหน่อย แต่ราคานะครับ16ถนนอารักษ์นะครับตำบลศรีภูมินะครับเป็นพื้นที่ ตำบลศรีภูมิอยู่ห่างจาก บ้านผมพอสมควรนะครับหลายโลอยู่ เสร็จปุ๊บเพื่อนๆจะเห็น สมมติเราเลือกนะครับเพื่อนๆจะเห็นลูกศรสีเขียวเพื่อนๆแตะนะครับ แต่ปุ๊บด้านล่างมันจะมีคำว่าเซฟ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่า16ถนนอารักษ์ตำบลศรีภูมิ เราก็แตะด้านล่างคำว่าเซฟ พอเซฟปุ๊บตอนนี้หน้านี้จะเป็น สัญญาณนะครับสัญญาณโทรศัพท์ของ 16 ถนนอารักษ์นะครับ16 ถนนอารักษ์นะครับโอเค วิธีการเราแคป หน้าจอ นะครับแคปหน้าจอ เสร็จปุ๊บ เราก็ไปดู นะครับเราก็ไปดู อันนี้ ของ 16 ถนนอารักษ์นะครับ 159453 นะครับ สัญญาณความถี่เดียวกัน 159453 นะครับอันนี้คือซอยหมู่บ้านอมรนิเวศนะครับ คืออันนี้ บริเวณที่ผมอยู่นะครับ เราสามารถที่จะดู 3 ตัวเลยนะครับ3ตัวที่เราจะดูเนี่ยเน้นๆก็คือ RSRP นะครับ ลบ93นะครับถือว่าไม่โอเค RSRQ ลบ13นะครับ ไม่โอเคเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมเขียนไว้นิดนึง93ลบ13กับตัวล่างก็คือ SNR นะครับ เป็น3นะครับ สัญญาณเราบริเวณบ้านผมไม่ค่อยดีนะครับ แต่ผม สามารถที่จะล็อกได้ ตัวสัญญาณรบกวนเนี่ยค่อนข้าง จะมีปัญหานะครับ3 dB นะครับ ที่ดีคือ 10 ถึง 15 นะครับ โอเค อันนี้คือหมู่บ้านอมรนิเวศปุ๊บเรามาดูถนนอารักษ์นะครับเมื่อกี้ที่เราย้ายพิกัดไปนะครับ ย้ายพิกัดไป ลบ92พอๆกันนะครับ RSRQ ลบ11พอๆกันนะครับ SNR 4 คือถ้าโดยรวมจริงๆเนี่ย ในพื้นที่ถนนอารักษ์เนี่ยนะครับตำบลศรีภูมิเนี่ยจะ ใช้คำว่าพอๆกันดีกว่านะครับคือดีกว่านิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นวิธีการนะครับที่เราจะดูพิกัดต่างๆนะครับ ของแต่ละพื้นที่ อันนี้ผม เป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะครับโอเค ครับ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงได้เคล็ดลับดีๆนะครับในการใช้ net monster ในการที่จะดูเรื่อง ของ สัญญาณรบกวนนะครับ และก็เรื่องของ การย้ายพิกัดว่าในที่อื่นเนี่ย มันใน บริเวณใกล้เคียงเราเนี่ยมันมีตรงไหนที่สัญญาณมันดีนะครับ โดย ใช้เซลล์เดียวกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ